59 เตะแม่พ่อ
กะมารวมเนาะ ญาติพี่น้องเฮา ยังมาเรื่อยๆ คณะกรรมการของเฮารอท่า ยังรอท่าจับปากกาเขียนชื่อ เขียนหนังสือบอกไว้เนาะ พร้อมนามสกุล เป็นสัญลักษณ์ เป็นอนุสรณ์ เป็นสักขีพยานในการสร้างน้ำทำบุญ ญาติพี่น้องเฮาก็ได้มา ว่างเวลาใด เสร็จจากภารกิจการงาน ก็มานำสาดอ่อนหมอนลาย เสื่อสาดอาสนะ ผลหมากรากไม้ ทุกสิ่งทุกอย่าง เอามาฝากไว้ ฝากไว้ ฝังไว้ในพุทธศาสนาเนาะ เป็นธนาคารบุญ ญาติพี่น้องเนาะ เมื่อเฮาฝากไว้แล้ว เฮาก็คอยถ้ากินดอก กินดอกบุญเฮา ต้นบุญ ผลบุญ กำไรบุญ ที่ญาติพี่น้องเฮามาฝากไว้ในธนาคารบุญ กินบ่บกจกบ่ลงเนาะ บุญญาติแผ่ไพศาล ใช้ดอกผลต้นยังอยู่คู่กาลนาน ดอกเบ่งบานผลอนันต์ทุกวันคืน ขอนอบน้อมวันทาบูชาพระ ว่า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ก้มกราบลงวันทาตรงหน้าตน ด้วยกุศลผลบุญหนุนนำมา ขอบูชาคุณพระพุทธสุขสะอาด ขออภิวาทคุณพระธรรมคำจุนหนา ขอบูชาคุณพระสงฆ์ จงเมตตาช่วยนำพา เวลาเอ่ยเผยคำกลอน บัดนี้ นะ เดี๋ยวของมาเด้อ ขอเชิญชวนพี่น้องผู้ถือศาสนาพุทธ บริสุทธิ์ใจกาย ผ่องใสเด้อใจกว้าง ชนทั้งปวงได้ยินแล้ว เชิญมาทำการต่อ เชิญมาสร้างเฮียนหอ ทิพย์วิมานปราสาทสาลสวรรค์ไว้บัดหาตา จะต้องจรไปเข้าเชิงตะกอนพรเป็นหุ่น มีแต่บุญดอกพานานเสียนำคุมดอกลำแล้ว นะ เชิญแม่มหาที่นี่เอาบุญเติมเสริมพลังเด้อพ่อเด้อ ฝังเงินพันลงในศาสนาเอาไว้ นะ คอยกินไปทำไปตามสไตล์หลายหน่อย คอยเป็นบุญสิหนุนส่ง สมประสงค์ทุกสิ่งสิ้นใจเจ้าปรารถนา นะ สิ่งบ่ดีอย่ามาใกล้ ของจัญไรอย่ามาพา เกิดชาตินี้และชาติหน้าอย่ามีพรให้สมเลย บุญผ้าป่าสามัคคีในชุมชนเฮา ญาติพี่น้องเฮาก็ได้ มาร่วมเนาะ เป็นบริวาร เป็นบริวารสะออนออนไลน์ ผลหมากรากไม้
ก็มานี่หลายตัวอยู่ใช่บ่
ยกใส่เศียรเวียนใส่เกล้าเท้าใส่หัว ตั้งจิตอธิษฐานในจิตในใจ ญาติพี่น้องเฮาก็
สำคัญมากว่าที่
ได้สร้างคุณงามความดีไว้ ฝากฝังไว้ในพุทธศาสนา ในธนาคาร ธนาคารบุญเนาะ ญาติพี่น้องเฮาก็ประกาศอิทธิคุณออกไป เทพเจ้าเหล่าเทวา ให้เจ้าพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณีได้แส่ซ้อสรรเสริญ เยินยอ อุปโมทนานำ อำนวยอวยชัยให้ญาติพี่น้องเฮาในชุมชน อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ
ซื้อเรา ซื้อเรา เออ บ่เสียบบ่ เสียบแทนไปใช่ปะ
ก็มีเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเนาะ เพิ่นมาแจ้งให้ประกาศเกียรติคุณให้เพิ่นนำ ก็คือคุณพ่อนา คุณพ่อวันนา สิงห์บุญมี คุณแม่ศรี สัพพวุฒิเนาะ เป็นเจ้าภาพในด้านเครื่องเสียง เครื่องเสียงเนาะ ในด้านเสียง ก็ให้เสียงม่วนเสียงดีเด้อ คุณพ่อนา คุณแม่ศรี ให้เสียงม่วนนวลหู ผู้ใดฟังคารมให้ฮักหอมตอมตุ้ม ผู้เป็นเจ้าภาพเนาะ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต ศรัทธาหลาย ศรัทธาใหญ่ คุณพ่อนา คุณแม่ศรี ให้ทำการค้าหากำไรให้ได้ง่าย เงินให้ได้หลายๆ ยามจะจับจ่ายใช้ขายค้าให้มั่งมี คันเจ้าค้าอันนั้น คันเจ้าค้าอันนี้ ให้ร่ำรวยหลาย ให้ได้เงินพอกอง ให้ได้ทองพอพาย คำให้ได้หลายๆ